เกิน เกิน รู้ไหม วันนี้กูเสียใจกับมึงมาก
เสียใจเรื่องอะไร
อ้าวก็มึงตำส้มตำแล้วมึงก็เอาไปแจกทุกคนน่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มึงแจกหมดไง มึงไม่เอาไว้เผื่อให้กูไง มึงไม่คิดว่ากูอยากจะแดกส้มตำมั่งเหรอ
ก็มึงบอกว่ามึงไม่แดกกูก็ตำให้คนอื่นกิน
ก็กูไม่แดกแต่มึงไม่ถามกูไง ไหนน้ำใจมึงอ่ะ มึงก็แจกแต่คนอื่นมึงไม่ได้แจกให้มึง ลองคิดแทนกูดิความรู้สึกกูเป็นยังไงเหรอ ถ้ากูทำพิซซ่ากูไม่เอามาให้มึงแดกมึงเสียใจไหม
กูไม่แดกพิซซ่า
เออแต่มันพูดถึงน้ำใจถ้ากูไม่เอามาให้มึงอ่ะ
เดี๋ยวกูตำให้ครกใหม่
กูไม่แดก
กูก็ไม่ตำ
นี่ ทำเองก็ได้วะ